งอนเอาอะไรขึ้นอ่ะงอน
พันดิพี่
ก็เหลือกี่เซตงอน
ไปเล่นด่านฟ้าเลยไป
เหลือหัวตัว
ขึ้นตึกนี้ก็ได้เนี่ย
หัวตัวสามปืนสอง
โอ้โห ต้องการปืนนี่แม่ง
ปืน
เนี่ยเอาปืนไอ้งอนไปก็ได้เอาปืนไอ้งอนไปก็ได้เอา
ปืนอยู่ที่พี่เต๋าอะดิ
เดี๋ยว
ปืนที่พี่แลกกันมาเนี่ยปืนที่พี่แลกมา เอาใครมาเราเก็บทางใต้ปะ
เดี๋ยว เดี๋ยวทิม
เฮ้ยมันขึ้นโอ้โหขึ้นโคตรโง่เลย อุ้ย เหี้ย มันเล่นตัวหัวพันนะไอ้คนโปรดอ่ะ ระวังระวัง
มันอยู่ไหนแล้วมันอยู่ไหนแล้ว
ขึ้นตึกเองแล้วขึ้นตึกเองแล้ว
มันกำลังขึ้นไปมันขึ้นไปสองตึกเลยอ่ะ มัน
ขึ้นมายังมันขึ้นมายัง
ขึ้นมาแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
แล้ว
รอรอรอ อุ้ยไอ้เหี้ยมอนเองปั๊มยาด้วยดิ อุ้ยโดนเต็มเลยมอน มอน
พี่ไปเลย
งอนโดนเต็มเลยงอน
ได้เอาดิเอาดิ
เอาดิลุมเลยลุมเลยชั้นแรกโอ้โห
พี่มันขึ้นไปแล้ว
โดดได้โดดโดดชั้นสองได้โดดชั้นสองได้อย่าไต่เยอะอย่าไต่เยอะอย่าไต่เยอะขอร้อง
โดดได้ไหมงอนโดดได้ไหม
โดดแล้วพี่โดดมาชั้นสองแล้วพี่
เอ๊
เอาดิ
เอ็งโดดมาพี่
ะ
ตาย
ครบได้พี่ครบได้เออสวย
เอ้ยกำลังไปเอากำลังไปเอาเอ้ยหลังหลังระวัง
พี่มาช่วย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 โอ้สองตัวพี่คือช่วยหน่อยก็ได้
สองตัว
กำลัง
โอ้ พี่ไม่ขึ้นมาช่วยกูสักทีเลยโอ้
ไอ้สัตว์กูจับตัว
เฮ้ยกูตะโอ้
ต้องเก็บกันยังอีก
พี่เออพี่ยิงอีกพี่ยิงอีก
หนึ่ง
สวย
เออ
ตัวเดียว
ตายสอง
สวยพี่
หมดหมดหมดเก็บเก็บเก็บ
ได้หมดได้หมดพี่ได้หมด
เก็บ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  เฮ้ยชดด้วย
ให้ไวให้ไวพี่ให้ไวให้ไวเลย
เก็บเร็วๆเก็บเร็ว
ไอ้เหี้ยมันเก็บช้า
โอ้
ว้าว
ๆเก็บครับอุ้ยอุ้ยมันเติมมันเติมแล้วหลัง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 
โอ้โหพี่
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ขึ้น
เก็บใช่
เข้ามาเข้ามา
ตึกไปโดดก็ได้นะ
เข้ามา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 
เอาเลยโอ้โหทันนะ
ผมขอเอามาให้ผม
แบ่งด้วยพี่
ได้1,200 เซต
ก็ชนคนละเซตไงที่แตกอ่ะ
เอามาเอามามามาให้ผมก่อนมา
ได้เศษแล้วพี่ขอแบ่งหน่อย
ผมขอ1,100กับปืนหนึ่งพอแล้วพี่ที่ผมยิงไปอะ
เฮ้ยเอา
ขอ 1,100กับปืนหนึ่งเอาปืนมาให้ผมหนึ่ง
ขอเศษนิดนึงก็ยังดี
ไป
แค่นั้นพอละ ที่เหลือใครเอาไปเอาไปเถอะ
ขอได้ไหมอ่ะเศษ
ไป
เอาไปเลยพี่เอาไปเลยเอาไปเลยใครเอาไปเอาไปเถอะผมขอแค่ของผมก็พอ
เอาไปเลย กูยิง กูจะเอาไป
<laughs> เฮ้ยผมยิง <laughs> ผมยิงพี่ใครเอาไปเอาไปเลยพี่ผมให้หมดน่ะของนั้นเอาไปเลย
ไม่
ไม่มีเศษมั้งเหรอพี่
ไอ้ปืน อ๋อ
พี่เต๋าไม่มีเศษเหรอพี่เต๋า
อะเพราะเพชรเลยจะเอาเพชรทำไมเล่า
หรือไม่
ยังไงวะ